สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผมแอนโทนีครับปีกทีมชาติบราซิลเดินทางมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเพื่อที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายในขณะนี้มีการเตรียมต้อนรับแอนโทนีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับปีกทีมชาติบราซิลหลังจากที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงค่าตัวแอนโทนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วในราคา100ล้านปอนด์โดยมีรายงานระบุว่าแอนโทนีครับเดินทางมาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเพื่อรับการตรวจร่างกายนั่นเองแอนโทนีครับจะต้องลงทะเบียนต่อทางพรีเมียร์ลีกก่อนเที่ยงวันพุธนี้หากว่าจะส่งประเดิมสนามในเกมเยือนเลสเตอร์ซิตี้แต่ความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าต้องทำเรื่องของวีซ่าและ work permit ใบอนุญาตในการทำงานโดยคาดการณ์นะครับว่าความเป็นไปได้ในการลงสนามยังน้อยอยู่นะครับอาจจะเห็นแอนโทนีครับเปิดตัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในการต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในวันที่ 10 งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมมาต่อกันเรื่องของมาร์ตินดูบราฟก้ากันหน่อยครับตอนนี้นิวคาสเซิลครับตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปล่อยดูบราฟก้าในสัญญายืมตัวก้าในราคา5ล้านปอนด์ในข้อเสนอยืมตัวและพ่วงออปชั่นซื้อขาดแฟนผีนะครับเฮได้เลยครับงานนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย